ครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นสวนข้างบ้านนะครับที่เรามีมุมเล็กๆนะครับ ไว้คอยให้ทุกท่านได้ชมบอนสีนะครับ ตื่นเช้ามาจิบกาแฟนะครับ แล้วก็ดูบอนสีของเราที่อยู่ในบ้านของเรา วันนี้นะครับมีหลากหลายสายพันธุ์มาให้เลือกชมกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม้กำลังที่จะเติบโตนะครับ ที่เราผ่าเองนะครับ แล้วก็ทำจำนวนไว้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็แบ่งไปชุดหนึ่งแล้ว นี่ครับพิเศษเลยวันนี้ทุกคน request มาว่าอยากได้ชายชล ผมก็เลยเอาอีกชุดล่าสุดที่ เติบโตแล้วพร้อมส่งแล้วมาให้ทุกคนได้ ในราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูชายชลนี่สิ ต้นเบลอเลยชายชลสวยไหมครับ
ว้าวว้าวว้าวค่ะ
นี่ ไซส์นี้นะครับไซส์ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็มีหลายต้นเลย ผมให้พิเศษเลยสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะครับ ก็ให้ในราคาหนึ่งร้อยรวมส่งนะครับ
ว้าวว้าวว้าวค่ะ
ว้าว ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ป้ายแทบจะทุกต้นด้วยนะครับ ส่วนชายชลเอ่อ ก็ยังเป็นไม้ที่ตลาดต้องการอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเขาเป็นบอนที่มีชื่อแล้วก็มีราคาสูงมาก่อน ถึงแม้ราคาลงปีนี้ ก็ยังไม่ลงสุดหรอกครับ แต่ว่ายังจับต้องได้แบ่งปันกันได้ ก็เราก็แบ่งให้หนึ่งร้อยรวมส่งนะครับ เพราะว่าถ้าหากค่าส่งแล้วก็ตกต้นละเจ็ดสิบบาทเนาะอย่างต้นนี้เป็นลูกไม้เจ้าปอแก้วเห็นไหมครับ สวยไหมใบกลมนะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
อ่า ต้นนี้ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมให้ พิเศษนะพิเศษ สองร้อยห้าสิบส่งฟรี
สองร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะ เป็นลูกไม้นะคะปอแก้วนะคะ
ลูกลูกเจ้าปอแก้วนะครับ ลูกเจ้าปอแก้ว นี่สวยเนาะ
สวยมากๆค่ะ
เห็นไหม อ่าอันนี้เป็น แต่ว่านี่เป็นไม้ผ่านะครับ เป็นศิลานักปราชญ์เห็นไหมสวยไหม
ศิรานักปราชญ์นะคะ
ครับเดี๋ยวเข้าเข้าหนาวสุดๆนี่ก็เดี๋ยวก็ต้อง ลงหัวกันแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นี่อย่างต้นนี้ก็เป็นเจ้า จักรพรรดิใช่ไหมนี
เจ้าจักรพรรดิค่ะ
่ อีพี ก่อนขายไปร้อยห้าสิบ อี พี นี้ก็พิเศษ พิเศษให้แล้วกันอ่ะต้นเนี้ย ก็ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมรวมส่ง
ว้าวว้าวว้าวค่ะ
นี่ พิเศษพิเศษแต่ต้นโตแข็งแรงกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะเลยนะครับ นี่นี่ลูกไม้ด่างของเราเห็นไหมครับ ลูกไม้ด่างสวยมากเลย
สวยมากๆค่ะ
ครับนี่ถ้าใครอยากได้แบ่งปันไปก็ ก็ให้พิเศษนะครับ ลูกไม้ด่างหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
ว้าวแต่ตอนนี้รวยล้นฟ้าที่สวนกำลังขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับนี่โอ้โห
รวยล้นฟ้านะคะ สวยมากๆค่ะพี่ต้น
ใช่ก็แบ่ง เอฟ ซี หนึ่งร้อยรวมส่งเหมือนเดิม
หนึ่งร้อยรวมส่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์อันนี้เป็นเจริญรัตน์สวยมากนะครับ แต่นี้ของเขาก็ยังเป็นแผงเขียวอยู่เนาะ เจริญรัตน์เจริญรัตน์อันนี้แผงแผงเขียวนี่เก็บไว้ก่อนยังไม่แบ่งนะครับเราจะแบ่งแต่ต้นสวยๆให้
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี เรานะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ก็ว้าวว้าวเห็นไหมอย่างที่บอกก็ อี พี นี้เน้นชายชลแล้วกันนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเก็บไม้ที่ราคาแบ่งปันจริงๆก็อันนี้หนึ่งร้อยรวมตลอดเนาะนะครับไม่คิดค่าส่งชายชลนะครับสนใจทักมาได้แต่ถ้าสำหรับ ผมจะบอกเอ่อทริคเล็กๆนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าบอนสีของท่านเนี่ยมีอาการใบเหลือง นะครับ ไปเช็คดินก่อนเลยว่าดินเค็มหรือเปล่าอย่างต้นเนี้ยนะครับเนี่ยตอนนั้นน่ะของเขาเหมือนกับ อาจจะดินมีมีส่วนผสมของดินที่เค็มมากมากใบก็เลยเหลืองแต่พอเราเปลี่ยนดินเห็นไหมหลอดใหม่ใบใหม่เขาเริ่มเขียวขึ้นถูกไหมฉะนั้นแล้วดินถ้าเค็มเกินไปก็อาจจะมีผลกับใบนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสังเกตต้นไม้ว่ามีใบที่เริ่มที่จะแปลกๆครับทั้งสีทั้งไหม้ทั้งนั่นนู่นนี่ อันดับแรกเลยคุณเช็คดินเช็ครากก่อนคุณจะรู้ถึงว่าต้นตอเขาคืออะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเช็คดูแล้วรากก็สวยดินก็ดี แต่ทำไมใบถึงมีปัญหาดูที่แดดครับถ้าใบไหม้ดูที่ว่ามุมของแดดมันส่องมากระทบแล้วก็แดดจัดเกินไปไหมเพราะว่าบอนสีเนี่ยถ้าเป็นเลี้ยงของเราเนี่ยบางบางบางสายพันธุ์เลี้ยงในตู้นอกตู้มีหมดนะครับก็คือถ้าเขาอยู่นอกตู้บางทีแข็งแรงแล้วก็แดดลอยได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าบางบางต้นเนี่ยที่จะเป็นออก ทางด่างนิดนึงเนี่ยเราเราจะเลี้ยงในตู้นะครับเพื่อให้เขาได้มีความแข็งแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นเพชรจอมทองเห็นไหมสวยไหมเออ
สวยมากๆค่ะ
นี่ เนี่ยตอนนั้นเพชรจอมทองนะครับถ้าสังเกตดู อี พี ย้อนหลังอ่ะเขาจะมีแค่นี้เขายังไม่ได้มีเขียวแซมเข้ามาเห็นไหมก็ยังไม่ได้ป้ายเขียวเนี่ยบอนสีนะครับตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะยังไม่สวยพอโตขึ้นมาเห็นไหมครับพอได้แดดได้ดินได้ส่วนประกอบองค์ประกอบที่ดีเขาก็จะกลับมาสวยให้เราเหมือนเดิมนะครับตัวนี้แม่แม่สวยมากนะครับนี่เพชรจอมทองเนี่ยเป็นไม้ที่ rare item อีกตัวหนึ่งที่ ไม้ปรับเสียนะครับเลี้ยงยาก <laughs> ก็อย่างที่นี่อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ว้าวสวยจังเลยต้นนี้ น่าจะเป็นลูกไม้เนาะ
เป็นลูกไม้ค่ะ
น่าจะเป็นลูกไม้ถ้าใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะเดี๋ยวให้พิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ
ร้อยห้าสิบส่งฟรีว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นี่สวยมากมีต้นเดียวด้วยนะนี่มีต้นเดียวด้วยลูกไม้เนี่ยแบบสวยมากเลยแต่ถ้าใครอยากได้นี่อันนี้เป็นลูกมนต์สวรรค์นี่ ลูกมนต์สวรรค์นะครับเป็นลูกไม้มนต์สวรรค์สวยไหม
สวยค่ะ
มีด่างด้วยต้นนี้ให้ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยรวมส่งค่ะ
แบบว่าแบบจึ้งๆกันไปเลยอะนะครับนี่ ส่วนอันนี้เป็นชมพูทวีปโอ้ ตอนนั้นขายตั้งสี่ห้าร้อยเนี่ยแต่ว่าให้พิเศษ เอฟ ซี แล้วกันชมพูทวีปต้นนี้ให้พิเศษเลยสามร้อยส่งฟรี
สามร้อยส่งฟรีค่ะ
นะครับนี่ของเขาป้ายทุกใบเลยชมพูทวีปเป็นบอนที่ rare item เมื่อปีที่แล้วมากๆเลยนะครับที่แบบ สวยมากเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าบอนสีนะครับยิ่ง นี่นี่อันนี้เป็นณเมืองนนท์เห็นไหมครับอันนี้เป็นณเมืองนนท์ที่เราผ่าเองเห็นไหมครับนี่ณเมืองนนท์แผลงเห็นไหมครับ ความเขียวของเขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามีหน่อณเมืองนนท์ที่เป็นแผลงแล้วก็ด่างเหลืองด่างขาวแล้วเรียบร้อยมีสองหน่อถ้าใครอยากได้ก็ลองทักมาถามดูครับหน่อด่างณเมืองนนท์นะเป็นไม้แยกหน่อก็ลองถามราคาขอดูรูปได้นะครับก็ท่านใดสนใจราคาหน้าสวนก็มาที่สวนคุณกวางได้นะครับที่แก่งดอนกลางใกล้ๆในเมืองนะครับแมปมาง่ายมากนะครับหรือโทรมาที่ศูนย์ แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้าหรือทักมาที่เพจสวนสั่นกระดิ่งสวนคุณกวางแชนแนลด้วยเพื่อเราจะมีไม้ราคาแบ่งปันบอนสีสวยๆมาให้ชมกันสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ